สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าสารจากใครบางคนนะส่งถึงคุณค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ เสียงจะอู้อู้หน่อยนะคะเพราะว่า ไม่สบายนะช่วงนี้ PM เยอะ พามาดูนะคะว่า มีพลังงานใดบ้างนะคะที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะ นักษัตรระกา นักษัตร กระต่ายนะ นักษัตรมะเส็ง นักษัตรฉลู นักราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีพิจิก นักษัตรมะโรง ราศีพฤษภ นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้ ราศีตุล ราศีเมถุน ราศีธนู มาดูนะคะว่าสารจากใครบางคนส่งถึงคุณ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพลังงานอาจจะสลับได้อาจจะเป็น vice versa ได้ อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะที่อยากจะส่งสารนี้ถึงใครบางคนนะคะ ขออนุญาตดูนะ8ไม้7เหรียญ8เหรียญ Page of Pentacles 9ถ้วย สารจากใครบางคนนะคะ คนคนนี้นะเป็นคนที่เป็น9เหรียญนะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมได้ชอบดื่มชอบ drink ชอบเข้าสังคมมีเพื่อนมากนะคะเป็น มีความมั่นใจในตนเองดูท่านั่งเขาซะก่อนนะมีความมั่นใจในตนเองนะเป็นคนที่ เชื่อมั่น ในเสน่ห์ของตนเองนะ คือกอดอกเลยไม่ไปไหน <laughs> คิดว่าใครๆก็จะต้องแบบรุมล้อมนะจะต้องแบบมีคนให้ความสนใจเขานะคะ แต่ เขาคนนี้นะ คนที่มีความมั่นใจในตนเอง แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ7เหรียญ แอบชื่นชมคุณอยู่แอบดูเรื่องราวของคุณนะคะว่าคุณเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาก็เป็น Page of Pentacles ด้วยเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะในบางท่าน เหมือนกับ คุณคือ เหรียญที่อยู่ในมือของเขานะเป็นคนที่มีค่ามีความหมายสำหรับเขานะคะ เขาคนนี้มีความแบบ ดูในตาใสนะ <laughs> แบบว่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ เขาอาจจะรอคุณมานานแล้วก็ได้คุณอาจจะเป็นคนในสเปคคนที่ใช่คนที่เขาตามหาอยู่ก็ได้เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเป็นคนขยันมีความมุ่งมั่นเป็นคนที่ ขยันในการทำงานเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะเขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ8ไม้ อยากจะมีการแบบ ทำความรู้จักคุณนะคะ หรือติดต่อสื่อสารหาคุณได้ Temperance ไพ่ ไพ่พิเศษ สี่เหรียญ Strength Page of Swords เขาคนนี้ เป็นคนที่ คุณและเขาเนี่ยอาจจะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีการนิ่งเงียบกันไปก็ได้นะเหมือนเขาตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่สนใจคุณก็ได้นะในช่วงเวลาหนึ่งในก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะเคยมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาแต่เขาก็เหมือนแบบนิ่งเฉย เหมือนไม่สนใจนะในช่วงเวลานั้น เขาเป็นคนที่ Page of Swords เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองเป็นคนฉลาดเป็นคน มีความเชื่อในความคิดของตนเองนะเอาความคิดของตนเองเนี่ยเป็นหลักนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยฟังใครเป็นคนดื้อคนหนึ่ง ดื้อแบบ ดื้อหัวชนฝา ดื้อ แบบนะไม่ฟังใครนะหรือฟังก็ได้ <laughs> ฟังก็ได้แต่ฟังเฉยๆไม่ทำ นะเป็น คนที่มี คิดว่าตัวเอง มีความสามารถมีความรู้ความสามารถไม่จำเป็นต้องฟังใครเป็นคนหัวรั้นคนหนึ่งนะคะแต่ว่า เนี่ย คือคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะแบบพอนิ่งเงียบกันไปอาจจะมีช่วงเวลาที่แบบนิ่งเงียบกันไปช่วงเวลาที่เขา คือช่วงเวลาที่ตอนนั้นน่ะคุณน่ะ เขาเนี่ยอาจจะมองข้ามคุณหรือว่าไม่ได้สนใจคุณนะคะแล้วคุณก็อาจจะไป มุ่งเน้นในเรื่องของคุณเองในส่วนในอดีตที่ผ่านมาคือเหมือนกับให้คุณค่ากับตัวของตัวเองนะคะ จนมาวันที่ไม่มีคุณแล้วนะคะเขาก็ได้รู้สึกนะคะถึงความรู้สึกบางอย่าง ที่เขาอาจจะ ไม่คิดนะว่า เขา จะคิดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของคุณนะคะเหมือนได้รู้ใจตนเองในวันที่คุณได้หันหลังจากเขาไปนะคะ เขาเนี่ย Strength นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้มีความเก่งฉลาดนะคะ แต่ พอคุณหายไปจริงๆนะ ตอนแรกเขาก็อาจจะคิดว่า คุณไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกของเขานะเขาก็เลยแบบเลือกที่จะนิ่งเงียบกับคุณไป และคุณก็อาจจะเคยยื่นถ้วยมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขานะคะแต่พอช่วงเวลานี้ พอเอาเข้าจริงเวลาที่คุณไม่อยู่แล้วจริงๆเขาเพิ่งได้รู้นะคะหัวใจตนเองว่าคุณมีค่ามีความหมายสำหรับเขา มากแค่ไหนนะคะ เขาอยากจะ อยู่ข้างเคียงข้างข้างกายคุณนะตอนนี้เหมือน ยอมจำนนต่อความรู้สึกของตนเองนะคะที่มีต่อคุณแล้วนะคะ Strength เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากจะมุ่งไปหาคุณหรือ take action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ ตอนนี้กำลังหาวิธีก็ได้นะคะหรือกำลัง balance ความรู้สึกของตนเองที่มีต่อคุณอยู่ ใครเข้ามาแล้วช่วยกด 99 นะใครเพิ่งผ่านเข้ามานะกด 11 นะคะ ในหัวข้อของเรานะสารจากใครบางคนส่งถึงคุณ The Hermit สี่ไม้ สี่เหรียญ เก้าไม้ สอง เหรียญนะ เขานะรู้สึก ช่วงเวลานี้นะเขาเป็น The Hermit นะอย่างเขานั่งเศร้า นั่งเศร้านะแล้วก็ถือตะเกียงไว้อันหนึ่ง <laughs> แล้วก็รู้สึกแบบคิดถึงคุณนะเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่เคยมีคุณนะหรือว่าคุณเคยแบบให้บางสิ่งบางอย่างกับเขาก็ได้คิดถึงความทรงจำดีๆสิ่งดีๆความใจดีของคุณในอดีตที่ผ่านมาที่คุณเคยมอบให้กับเขานะคะในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขามองว่าเขาอยากจะมีเวลานะที่ดีกับคุณอยากมีเวลาที่ใช้เวลาร่วมกันอยากจะเหมือนเขารู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ safe zone พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขานะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุขเป็นตัวของตัวเองนะสามารถเล่นหยอกล้อแบบมีความสุขได้ในความคิดของเขาแต่ตอนนี้คือเขาก็เป็นไม้เขาก็เหมือนกับมีความหวาดหวั่นในใจนะเพราะเขาไม่รู้นะคะตอนนี้เขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขามีความกังวลใจคิดมากนะเพราะว่าเขาเคยทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณไว้เขาก็กลัวว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะย้อนกลับมาก็กังวลใจนะคิดมากแต่ในใจเขาเนี่ยก็มีความแบบเป็นสี่เหรียญนะคะมีสี่เหรียญคือความแอบหึงแอบหวงคุณเวลาคุณโพสต์อะไรเนี่ยมีใครกดหัวใจให้คุณกดคอมเมนต์คุณหรือคอมเมนต์กดคอมเมนต์ <laughs> กดหัวใจกดไลค์ต่างๆหรือว่าคอมเมนต์กับคุณนะเขาก็แอบหึงแอบหวงแอบไม่พอใจนะในใครที่ให้ความสนใจกับคุณนะเขาตอนนี้อยากจะกลับมาสองเหรียญอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูไพ่ค่ะอยากบอก Queen of Pentacles The Hangman Nine of Pentacles The Tower The Hermit วันนี้นะเขาว่าพระจันทร์นะเขามีการขอพรจากพระจันทร์ The Hermit เนี่ยเขาอาจจะขอพรจากพระจันทร์ก็ได้นะวันนี้ สงบใจ หรือคอยแบบ คิดถึงเรื่องราวของคุณนะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับพระจันทร์ได้ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะชอบมองดวงจันทร์ หรือเนี่ยเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลยอธิษฐานขอพรจากพระจันทร์ ความรักอะไรอย่างเงี้ย ได้นะ เหมือนคุณและเขาจบความสัมพันธ์แบบกระทันหันไปนะ The Tower ทำให้ เขาได้รู้บางสิ่งบางอย่างในใจของเขาแล้วนะ กลายเป็น The Hangman เนี่ยเหมือนเขาต้อง อยู่ในช่วงของการอดทนใช้ความอดทนของตัวเขาเองนะที่มีต่อคุณ นะแล้วก็เหมือนคิดทบทวนเรื่องราวของคุณมากมาย Nine of Pentacles เนี่ยเขา กำลังวางแผนอยู่ก็ได้นะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์นะ นั่งคิดตรึกตรองเรื่องราวของคุณอยู่ Queen of Pentacles เขามองว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ คือคุณมีเสน่ห์นะในแบบที่คุณเป็น เพราะตอนนี้คุณอาจจะกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตนเองแล้วนะคะ ทำให้คุณดูแบบ เฉิดฉายนะแล้วก็มีออร่า มีแรงดึงดูด มาดูนะคะ ไพ่พันตาอยากจะบอกอะไร กลยุทธ์ โอเค อุบัติเหตุนะ รักยืนยาว ไอเดีย ตอนนี้นะคะเขาก็รู้สึกนะคะว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา คือ เหมือนได้รู้ว่า คุณเป็นคนสำคัญ เหมือนเพิ่งจะรู้ใจตนเองก็ได้ในวันที่คุณได้หันหลังจากเขาไป ตอนนี้เขากำลัง คิดหาวิธีนะคะ หากลยุทธ์วางแผนที่จะรุกเข้ามาหาคุณนะคะว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้กำลังหาไอเดีย นะกำลังคิดนะวางแผน เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณอยู่ เขาอาจจะเข้ามาแบบกระทันหันก็ได้นะจนคุณตั้งตัวไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขามองแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาที่เขาอยากจะอยู่เคียงข้างจนแบบ เป็นรักที่ยืนยาวนะจนแก่เฒ่าได้เลยนะคะ เสียงดังนิดนึงต้องขออภัย ดูนะคะว่า ไพ่พระแม่ลักษมีอยากบอกอะไร สารจากเขาคนนั้น รักสนุก ตัดไม่ขาด รักต่างวัย ดีกว่าเดิม ผูกพัน ความรู้สึกของเขานะเขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่แบบสนุกสนานเฮฮาร่าเริงนะคะแบบอยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกแบบ ได้ยินเสียงหัวเราะรอยยิ้มสิ่งต่างๆในตัวตนของเขาในตัวตนของคุณนะที่เขารู้สึกว่า เป็นเสน่ห์ของคุณเป็นแรงดึงดูดนะของคุณนะแล้วคุณก็อาจจะแบบเป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเอง นะคะเสื้อผ้าหน้าผมรูปร่างหน้าตามีพลังงานดึงดูดนะมี sex appeal นะที่แบบดึงดูดใจเขา เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณนะคะ รู้สึกว่าคุ้นเคยกันนะคะบางท่านคืออาจจะเจอกันไม่นาน นะ ในระยะเวลาการ ได้เจอกับคุณอาจจะไม่นานแต่ระยะทิ้งช่วงอาจจะนาน <laughs> นะคะเขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณรู้สึกแบบ มัน อาจจะทำความรู้จักกันไม่นานเลยบางท่านน่ะบางทีก็ แต่ว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณมันเหมือนมีสายใยอะไรบางอย่างที่แบบ ดึงดูดเข้าหากัน ดีกว่าเดิมเนี่ยคือเขาอาจจะมีอดีตนะคะใน อดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มานะคะ แล้วเขาอาจจะมีปมในใจเกี่ยวกับความรักแล้วเหมือนกับ เปิดใจรักใคร อาจจะ รักยากนะเพราะว่ากลัวผิดหวังกลัวเสียใจ นะคะแต่แบบ คือเขาอาจจะเคยแบบปิดกั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะคะเคยลองมาแล้วเคยมองข้ามคุณไม่สนใจคุณเพราะเขาอาจจะมีปมแล้วก็ไม่อยากจะเจ็บอีกนะคะแล้วก็ อาจจะแบบ คิดว่าคุณจะเป็นเหมือนคนเก่าอะไรเงี้ยมันเป็น mindset ของเขาในอดีตที่ มันมีผล ต่อ ความสัมพันธ์ เขาพยายามที่จะตัดคุณแล้วนะพยายามที่จะลืมหรือจะทำอะไรสักอย่างในความรู้สึกของเขาให้แบบ ไม่มีคุณเหลือเมินคุณหรือทำสิ่งต่างๆเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในใจเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถทำได้นะ เพราะว่าคุณไม่ว่าเขาจะไปไหนเนี่ยคุณก็ ติดสอยห้อยตามเขาไปนะ คืออยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาเสมอ เขา ก็รู้สึกว่า ทำไมมันลืมไม่ได้นะมันทั้งๆที่แบบ ไม่ได้ทำความรู้จักอะไรกันมากมายหรือคุณ แบบเขาอาจจะชิ่งไปก่อนแบบไม่สนใจคุณอะไรเงี้ยคือมันช่วงระยะเวลาการเจอกันมันอาจจะไม่นาน แต่เขารู้สึกว่ามันผูกพันกันมากนะคะมันมีสายใยบางอย่างที่รู้สึกเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาไว้ แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณ มีพลังงานที่ดีนะคะดีกว่าคนก่อนหรือคนที่เขาเคยตัดสิน นะว่าคุณอาจจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่พอเอาจริงคุณไม่ใช่แบบนั้นนะเขาก็รู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นมั่นใจว่าคุณเป็นรักที่ดีนะดีกว่าอดีตที่ผ่านมา และคุณและเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยได้ เป็น อายุห่างกัน แล้วในบางท่าน ก็หลายปีอะไรเงี้ยมีความแตกต่างกัน เขาคุณความสูงก็ต่างกันด้วยเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะช่วยกด99นะคะ ใครสะดวกนะคะก็สามารถสนับสนุนกด Super Thanks ได้นะคะ สะดวกมากสะดวกมากสะดวกน้อยไม่ว่ากันนะ ผู้นำ กัลยาณมิตร ผ่อนคลาย พัวพัน ภาคภูมิใจ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบหาเงินเก่งนะ มีบ้านมีรถเป็นของตนเอง มีความภาคภูมิใจในตนเองนะ กับสิ่งที่เขาทำมานะ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอาจจะเป็น นักพูด นะ ครูบาอาจารย์ นักร้องนักแสดงพิธีกรต่างๆได้ เป็นคนพูดเก่งมีวาทศิลป์ในการพูด เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เข้าใจตัวตนในสิ่งที่เขาเป็น เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมีอีโก้นะ แล้วก็ ไม่ค่อยยอมใคร เป็นคนที่ เป็นหัวหน้า เป็นคนที่แบบ มี power แต่เขารู้สึกว่า คุณ สามารถ เอาเขาอยู่เคียงข้างเขาได้ แล้วเหมือนแบบเข้าใจตัวตนในสิ่งที่เขาเป็น นะ เขายอมจำนนต่อความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแล้วนะ อยากจะให้คุณอยู่เคียงข้างกายเขานะคะ อยากจะให้คุณดูแลเขา เขาอยากจะพัวพัน ในชีวิตคุณนะ หลงไหลคลั่งไคล้ ไปแอบทำอะไร ผ่อนคลาย เขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณเนี่ยรู้สึก สบายใจเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ และบางท่าน อาจจะแอบคิด 18 บวกได้นะในบางท่าน มาดูข้อความ รักมากนะ รักมากห่วงใย ทนุถนอม จำเรื่องราวของเราได้ไหม มี ความทรงจำดีๆร่วมกัน อยากย้อนเวลา นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ มาดูเป็นประโยคดีกว่า สิ่งใดนะที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ฉันไม่อยากอยู่โดยที่ไม่มีคุณ ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ฉันขอโทษ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ ฉันเกลียดที่เห็นคุณไปอ่อยกับคนอื่น ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย ฉันแค่หยุดแสดงมันออกมา บางท่านคิดอยู่ในใจ อะไรนะไม่เคยแสดงออกมา แค่หยุดไม่เคยหยุด คิดอยู่ในใจว่า แค่หยุดแสดงมันออกมา บางท่านคิดอยู่นะเคยแสดงออกด้วยหรือ <laughs> อย่างนี้นะ ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ความจริงแล้ว ฉันคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่ง ฉันเป็นคนเดิมเสมอ คุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป อ้าว เขาโบยความผิดไว้ให้คุณแล้วนะตอนนี้ ฉันคิดถึงคุณคนเดิม คนที่คอยห่วงใยฉัน ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว ไม่เหมือนคนเดิม เป็นคนใหม่แล้ว <laughs> ฉันไม่เคยลืมคุณเลย แม้ว่าคุณอาจจะคิดว่าฉันลืมก็เถอะ ขออีกสักใบนะ ภายในตัวฉัน ฉันจะยังคงอยู่และจะ เดี๋ยวนะ ภายในตัวคุณ ฉันจะยังคงอยู่และจะอยู่เสมอไป นี่นะคือสารนะจากเขานะส่งถึงคุณนะ ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์ด้วยนะคะ มาดูบทเพลงดีกว่านะคะว่าเพลงใดที่เขาอยากจะให้คุณฟังก่อนนอนคืนนี้นะ อาจจะมีถ้อยคำบทเพลงบางอย่างที่สามารถสื่อถึงความรู้สึกของเขาได้ ฉันในมุมอ่อนแอนะของคุณกิ่งเหมือนแพ้ออกบ่อยมาก ที่ว่างของความเสียใจนะ มีแฟนยังนะอ๋อเขาติดอยู่นะ <laughs> ว่าคุณมีแฟนหรือยังเขาบอกว่าแฟนมีหลายแล้วพัดลมค่ะก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะแล้วพบกันใหม่นะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ